หนึ่งสองสาม
ฮายสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่านิทาน
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่านิทานกันนะจ๊ะ
เรื่องอะไรดี
เรื่องของ
หนูน้อยหมวกแดงไหม
หนูน้อยหมวกแดงละกัน
คนนี้จะรับเป็นบทหมาป่า แล้วคนนี้จะรับเป็นหนูน้อยหมวก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แดง โอเค มาเริ่มยังไง
อ่ะเล่นขยะไปชวนเพื่อนมาเล่นดิ
อ่ะไม่มี
เออเล่น
ไม่เล่น
เพื่อน
สองคนก็ได้เล่นสองคนก็ได้ถ้าจะเล่นขยะ
เล่นกันอยู่สองคน
ป้าจะเล่นไหมไปเล่นด้วย
เออก็เล่นเดี๋ยวพาไปกิน
อ๋อโอเค
เออเล่นสองคนก็ได้ก็เปลี่ยนกัน
จ้าหนูเล่นไปแล้วหนูไม่เล่นอีกแล้ว
เอาจ้าเล่นไปแล้วมา
อ่ะ
ก็ดูวิธี
เอามา
เดี๋ยว
การน่ะเดิน
อืม
ซ่อนขยะ
ฉากที่หนึ่ง I am a narrator
อ่ะ
เออ
character ก็คือ
เดิน
ฉากที่หนึ่ง
จ้า
ก็สตาร์ทก่อนดิต้องเรียกสตาร์ทวางตรงสตาร์ทเนี่ย
ไปเลยมาสตาร์ทก่อน
เอาละ
เร็ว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 
เอาคนละอัน
เร็วเร็วอ่ะมา
เอาคนละอัน
อ่ะหกอ่ะมาหกอ่ะเฮ้ยเดินหน้าสองช่อง ไปดิเร็ว ไว้ได้สาม
เลขสาม
ไว้ไว้ไว้นี่กูได้สองนี่เกือบนะ
ย่อยสลายไปเดินหน้าสาม
อืม ก็ต้องต้องอ่านด้วยนะว่าเดี๋ยวตกลงมา
รีไซเคิล เดินหน้าสอง
อ่า
อะไรอ่ะเอาตีนเอาดิ หยุดเดินสองรอบค่ะ ยูหยุดเดินนะจ๊ะ
อีมุกมานี่ทำแน่
ไม่เราต้องตกลงกันก่อนว่าไอ้หนูน้อยหมวกแดงอ่ะฉากแรกมันเริ่มยังไง
ขออนุญาตนะมึง